ช่วงที่สองนะครับทางธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ยสูงนะครับมีให้เลือกสองแบบครับแบบห้าเดือนแล้วก็แบบเจ็ดเดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนนะครับรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วนเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนรับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละ หนึ่งพัน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ รับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้ครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับสำนักงานกสทช.เขาออกมาตรการควบคุมโดรนนะขึ้นทะเบียนก่อนครอบครองนะฮะซึ่งรูปแบบเดิมเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยได้รับสินค้าทันทีและนำโดรนมาขึ้นทะเบียนภายในสามสิบวันหลังจากครอบครองนะครับแต่ว่ารูปแบบใหม่นะรูปแบบปัจจุบันเนี่ยซึ่งมีผล ปรับใช้ทันทีเนี่ยก็คือห้ามไม่ให้ผู้ขายนะฮะส่งมอบโดรนให้กับผู้ผู้ซื้อในทันทีผู้ซื้อเนี่ยต้องนำใบเสร็จรับเงินหรือว่าใบสั่งซื้อโดรนเนี่ยไปขอขึ้นทะเบียนออนไลน์กับทางสำนักงานกสทช.ผ่านเว็บไซต์นะ แอนนี่รีจิส ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะแล้วก็รอผลการพิจารณานะที่เขาจะส่งกลับทางอีเมลก่อนจะนำใบรับรองการขึ้นทะเบียนเนี่ยที่ผ่านการตรวจสอบแล้วมารับสินค้านะครับทั้งนี้ครับการจัดเตรียมเอกสารสำคัญนะก็ต้องทำให้พร้อมนะก่อนขึ้นทะเบียนออนไลน์นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในปัจจุบันยังพบว่ามีการนำเครื่องบินบังคับมาดัดแปลงโดยใช้คลื่นความถี่ที่สูงขึ้นเพิ่มระยะการบินเนี่ยการบังคับเนี่ยให้ไกลขึ้นนะครับมีอุปกรณ์เพิ่มเติมในการถ่ายภาพเนี่ยซึ่งหากอุปกรณ์ดังกล่าวเข้าลักษณะเดียวกับโดรนนะก็ต้องนำมาขึ้นทะเบียนกับทางกสทช.ด้วยนะครับหากตรวจพบโดรนหรือว่าเครื่องบินบังคับที่มีลักษณะคล้ายกับโดรนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคลื่นความถี่ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานกสทช.เนี่ยผู้ครอบครองมีความผิดนะครับตามพรบวิทยุคมนาคมนะฮะ ปีสองสี่เก้าแปดมาตราหกนะฮะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับส่วนรฟมนะเขามีการรายงานความก้าวหน้าในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าในความรับผิดชอบณสิ้นเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดังนี้นะครับ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกเนี่ยความก้าวหน้าด้านโยธานะครับตอนนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยความก้าวหน้ารวมเนี่ยตอนนี้ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความก้าวหน้างานระบบรถไฟฟ้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีนะเขาบอกว่าตอนนี้ สิบ เจ็ดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคำถามวันนี้ก็ง่ายๆนะครับเพื่อจะมอบเป็นกระบอกน้ำร้อนจำนวนหนึ่งรางวัลนะฮะธนาคารออมสินนะที่เขาช่วยต่อยอดธุรกิจได้ทันใจกับสินเชื่อโฉนดเพื่อธุรกิจ Fast Track ผ่อนชำระนานสูงสุดกี่ปีนะครับอันนี้ไปตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับมาตรการภาษีนะเพื่อจะหนุน Soft Power สำหรับหักลดหย่อนงานศิลปะนะเนี่ยนี่เพิ่งออกมานะเป็นยังไงเดี๋ยวเราคุยกับทางคุณภาณุวัฒน์เหลืองวิไลนะฮะรองอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะที่เป็นโฆษกของกรมสรรพากรนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับผมท่านรองครับเห็นครม.มีมติออกมาเนี่ยนะที่จะผลักดันนโยบาย Soft Power นะที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะเนี่ยอันนี้เป็นยังไงครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็เป็นมาตรการ ของรัฐบาลนะครับ ในการสนับสนุน Soft Power ของประเทศนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ยังมียุทธศาสตร์ของชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับ ที่เรามียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ย ตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ถึงปี แปดสิบ เนี่ย ที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ผ่านการสร้างและพัฒนาสินค้านะครับที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ด้วย
อืม
กรมสรรพากรก็เลยร่วมมือกันกับ สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่เราเรียกชื่อย่อว่าสคสสลนะครับ
อืม
ในการ ออกมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนเกี่ยวกับงานศิลปะแต่นี้ ในเรื่องของการสนับสนุนงานศิลปะเนี่ยเรา เราเราสนับสนุนเนี่ยเราจะสนับสนุนทั้งสายการผลิต งานศิลปะเลยนะครับขออนุญาตเริ่มต้นจาก
ครับ
ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะก่อนก็คือพวกศิลปิน
อืม
นะครับศิลปินเองเนี่ยถ้ามีรายได้เนี่ยนะครับศิลปินก็จะ รายได้ที่ที่ กำหนดให้มายื่นแบบเนี่ยก็จะอยู่ในเงินได้ตามประเภท สี่สิบวงเล็บหก
ครับ
นะครับ ที่เราเรียกชื่อว่า สี่สิบวงเล็บหกเนี่ยมันก็จะมีวิชาชีพอิสระ
อ่า
ที่อยู่ใน สี่สิบวงเล็บหกเนี่ยอยู่หลายอาชีพ
ทนายหมออะไรพวกนี้นะฮะ
นะครับ อะไรใช่ครับใช่ครับแต่ตอนนี้ที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยก็เป็นเป็นเกี่ยวกับงานศิลปะก็คือวิชาชีพอิสระด้านปราณีตศิลปกรรม
อืม
นะครับปราณีตก็ละเอียดละออศิลปกรรมก็คือพวกศิลปะที่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
นะฮะก็เป็นเงินได้ที่เราได้รับจาก วิชาชีพที่เป็นประเภทศิลปกรรมเนี่ยเดิมเนี่ยกฎหมายให้หักค่าใช้จ่ายเหมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่เราขยายอีกเท่าตัวเลยให้หักได้อีกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศิลปศิลปินเนี่ยก็จะให้หักได้หักให้จ่ายเหมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
จากรายได้หนึ่งร้อยบาทหักหักหกสิบเลยครับ
อืมอืมอืมอันนี้ไปหักค่าใช้จ่าย
หรือจะเลือกหักจริงก็ได้ครับถ้า
ครับ
ครับ ให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเลยครับ
อืม
ที่จะยื่นแบบภายในเดือนมีนาคม
ปีหกเก้า
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถูกต้องครับถูกต้อง
อืม
มาตรการนี้เราเราให้เป็นการถาวรเลยนะครับ ไม่มีช่วงระยะเวลา
ครับ
ครับ ครับอันนี้นอกจากที่เราจะให้ตัวศิลปินเองเนี่ยนะครับอันหนึ่งแล้ว พอศิลปินขายงานศิลปะนะครับเราก็มีมาตรการเพื่อสนับสนุนการซื้องานศิลปะด้วย
ครับ
นะครับสำหรับผู้ที่ซื้องานศิลปะเราก็ให้สิทธิ์ลดหย่อน นำ หลักฐานรายจ่ายในการซื้องานศิลปะเนี่ยไปหักลดหย่อนได้ครับ
อืม
ตามที่ จ่ายจริงนะครับแต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทในแต่ละปีครับ
อืมอืม
สำหรับนะสำหรับมาตรการนี้มันเป็นมาตรการชั่วคราว
ครับ
ก็คือเป็นมาตรการที่กระตุ้นนะครับ ก็คือเริ่ม ตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกแปดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเจ็ดสิบ
อืม
ก็สามปีด้วยกันครับหกแปด หกเก้า เจ็ดสิบครับ
ไม่เกินหนึ่งแสนบาทนี่คือทั้งสามปีรวมกันหรือว่าปีละหนึ่งแสนอ่ะ
ปีละหนึ่งแสนครับ
ปีละหนึ่งแสนบาทนะสำหรับคนที่เข้าไปซื้อเอ่องานศิลปะถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อืม
เราก็เราก็ดูนะครับว่าตัวเลขหนึ่งแสนเนี่ยเราก็ดูศิลปินร่วมสมัยเนี่ยนะครับก็จะมีจากการขายงานศิลปะอย่างเช่นขายรูปขายอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะราคาหนึ่งหมื่นจนถึงหนึ่งแสนเนี่ยครับเป็นต้นไป
อืมอืมอืม
ระหว่างนี้เราก็ให้เลยครับเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ครับอ่าผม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 ขออนุญาตถามไปลงรายละเอียดนิดนึงแล้วกันนะฮะ <laughs> อันนี้ขอขออนุญาตท่าน
เชิญเลยครับพี่ครับ
ท่านรองนะฮะเอาเอาเอาอันแรกก่อนเนี่ยอ่าไอมาตรการที่บอกว่าไอการยื่นแบบภาษีของอาชีพศิลปินเนี่ยนะที่บอกหักหักค่าใช้จ่ายได้จากสามสิบเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันเนี้ยศิลปคำคำว่าศิลปินเนี่ยในความหมายของกรมสรรพากรเนี่ยคือคือใครยังไงบ้างฮะหรือว่าอย่างผมเนี่ยผมไปเดินตลาดไอ้พวกตลาดมืดตลาดขายของตอนกลางคืนเนี่ยชิคาด้าไปเชียงมงเชียงใหม่เนี่ยผมเห็นคนวาดรูปเต็มไปหมดเลยผมเห็นคนที่เขาเอ่อทำงานอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วผมก็ซื้อเขาเนี่ยกลุ่มนี้เราเรารวมความจำกัดความเขาด้วยไหม
ครับ ครับขอบคุณครับเออจริงๆแล้วเนี่ยในประมวลรัษฎากรกฎหมายภาษีเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่มี definition เกี่ยวกับเรื่องของศิลปินไว้
อ่า
นะครับแต่เรากำหนดประเภทเงินได้จาก เอ่อเอ่อปราณีตศิลปกรรม
ครับ
นะครับทีนี้ในปราณีตศิลปกรรมเนี่ยดาตามพจนานุกรมเนี่ยนะครับก็ ก็มันก็จะเป็นรวมเรียกว่า ผู้มีเงินได้เนี่ยต้องเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ
อืม
ที่มีความละเอียดละออนะครับอย่างเช่นงานประติมากรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม อืม
เอ่อก็อาจจะ คล้องกันพ้องกันกับในส่วนที่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยได้มี definition ไว้ในด้านศิลปะ ศิลปะ นะครับในด้านทัศนศิลป์นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่า ศิลปะที่เรา เราให้ซื้อ แล้วเรานำมาหักลดหย่อนได้เนี่ยต้องเป็นศิลปะด้านทัศนศิลป์ครับ
อืม
ด้านทัศนศิลป์ก็แปลว่า เป็นงานศิลปะที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ครับ
นะครับได้ด้วยตานะครับทั้งศิลปะแบบที่เป็นสองมิติก็ดีหรือสามมิติก็ดี
อืม
เป็นคำที่เราเรียกกันง่ายๆอย่างเช่นพวกจิตรกรรม
อืม
ประติมากรรม
อืม
ภาพพิมพ์ภาพถ่ายหรือสื่อผสมอะไรทำนองนี้ครับ
อืม อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นศิลปะด้านทัศนศิลป์เพราะฉะนั้น ศิลปินที่สร้างสรรค์เกี่ยวกับงานด้านทัศนศิลป์ นะครับหรือเราจะเรียกเป็นภาษากฎกฎหมายภาษีก็เป็น รายได้ทางด้านประณีตศิลปกรรม
ตอนนี้ศิลปกรรม
อ่า
อืม
อันเนี้ยครับที่เราใช้กันมานานเนี่ยก็คือมันก็สามารถดำเนินการได้แต่ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปมาทำงาน วาดสวยๆแล้วก็
ก็ถึงจะเป็น
มาขายอันนี้จะถือว่าเป็นรายได้ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนี้ต้องเป็น ผู้สร้างสรรค์
ครับ
ผลงานศิลปะที่มีความละเอียดละออ
อ่าอ่าอ่างั้น
ใช้คำว่าอย่างนี้
อ่ะผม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 จ้างเขาออกแบบทำพระเครื่องเงี้ยอ่ะคนที่ทำเขาคนที่เขาออกแบบทำพระเครื่องอย่างนี้ถือว่าเป็นไหม
ทีนี้ตัว ออกแบบพระเครื่องนี่ถือว่าเป็นไหมเป็นคำถามที่ดีครับผมก็เชื่อว่า อันนี้ไม่น่าจะเป็นในลักษณะของศิลปินที่มีความ ความคิดสร้างสรรค์เป็นเป็นงานที่ละเอียดละออเพียงพอ มันก็ต้องมีมูลค่าอยู่พอสมควรด้วยนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่า
นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้
ครับ
ทางทางทางสรรพากรก็ต้องไปไปดูแล้วก็ไปตีความถูกไหมฮะว่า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 มันมีกลุ่มไหนที่หรือว่าคนที่เขาจะยื่นไอ้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสี่สิบอนุหกที่หักค่าใช้จ่ายสามสิบเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือใช้หลักนี่แหละสำคัญก็คือต้องเป็นสาขาทัศนศิลป์สำคัญต้องคือเป็นประณีตศิลปกรรมนะฮะอันนี้อันที่หนึ่ง
ครับ ใช่
นะครับอันที่สองฮะผมถามเพิ่ม
ต้องต้องเรียน
ครับ
เรียนคุณณัฐพงศ์ว่าปราณีตศิลปกรรมเนี่ยครับ เอ่อเราเนี่ยใช้มานานมากแล้ว
ครับ
นะครับตั้ง ผมจำไม่ได้ว่าตั้งแต่ผมรับราชการมาก็มีคำนี้แล้วครับ
ครับผมครับ
นะฮะก็จะเป็นเพราะว่ามันเป็นเป็น เป็นคำที่ สื่อถึงรายได้ในมาตรา สี่สิบวงเล็บหก
ครับได้ครับท่านรองผมมีเวลาอีกประมาณสักนาทีนิดๆเนี่ยผมถามต่อนิดเดียวครับไอการซื้อของงานศิลปะที่หักลดหย่อนภาษีได้
ครับ
หนึ่งแสน บาทเนี่ยสามปีเนี่ยนะ ต้องเป็นงานที่ขึ้นทะเบียนหรือว่าต้องเป็นของใครอะไรยังไงไหมฮะ
โอเคครับขอบคุณครับ อันแรกเลยนะครับต้องเป็น ต้องเป็นการซื้อ งานศิลปะด้านทัศนศิลป์ก่อน
ครับ
นะครับก็จะอย่างที่ผมเรียนก็คือจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์นะครับ และ ซื้อจาก ซื้อจากนะครับคนแรกเลยก็คือศิลปินแห่งชาติ
อืม
สาขาทัศนศิลป์
อืมอืม
นะครับศิลปินแห่งชาติเนี่ยมีหลายสาขานะครับ
อ่าต้องสาขาทัศนศิลป์ด้วย
มี ใช่มีอย่างเช่นสาขาดนตรีสาขาภาพยนตร์สาขาศิลปะการแสดงอันนี้ไม่ใช่
ครับ
เฉพาะสาขาทัศนศิลป์อย่างเดียว
อืม
นะครับอันที่สองก็คือสสรเนี่ยเขาใช้คำว่าศิลปิน
ศิลปาธร
ศิลปาธรนะครับสาขาทัศนศิลป์
อืม ครับ
ก็คือแปลว่าศิลปินร่วมสมัยที่ได้รับรางวัลศิลปาธรจากสสร
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นอันที่สองนะครับที่เราจะสามารถซื้อได้นะครับคนที่สามที่เราซื้อก็คือศิลปินที่ขึ้นทะเบียน ศิลปินกับสสร
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นใครที่ขึ้นทะเบียนไว้ก็สสรก็จะมีประกาศอยู่ในเว็บไซต์ก็สามารถเข้าไปดูได้
ครับ
นะครับแล้วซื้อได้อีก อีก หน่วยงานหนึ่งก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วน รวมถึงมูลนิธิสมาคมที่จำหน่ายงานศิลปะ นะครับหรือมูลนิธิสมาคมหรือบริษัทและห้างหุ้นส่วนที่มีการจัดประมูลงานศิลปะ
ครับ
ที่ขายงานศิลปะโดย จากศิลปินที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยนะครับ
อือฮึก็คือถ้าถ้าอย่างนี้พูดง่ายๆก็คือว่าศิลปินอ่าอ่าแห่งชาตินะศิลปินศิลปาธรแต่ว่าต้องสาขาทัศนศิลป์แล้วก็ศิลปินที่ขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานศิลปะ
ครับ ใช่
วัฒนธรรมร่วมสมัยใช่ไหมฮะแล้วก็บริษัทที่เขาไปประมูลเอาไปแบบขายต่ออะไรพวกอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มงานดังกล่าวอ่าออกใบเสร็จอะไรเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นหลักฐานในการลดหย่อนภาษีได้
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่บริษัทที่ขายนี่ก็ต้องเป็นขายงานของศิลปินที่อยู่ใน
กลุ่มนี้
ใน list อยู่
ครับ
ครับตรงนี้เลย
ครับผมได้ครับวันนี้เบื้องต้นขอบพระคุณท่านรองมากครับที่มาช่วยอัปเดตข้อมูลนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองภาณุวัฒน์เหลืองวิไลนะฮะรองอธิบดีกรมสรรพากรนะครับในฐานะโฆษกของกรมสรรพากรนะฮะก็สำหรับเรื่องของงานนะสำหรับการลดหย่อนภาษีเนี่ยนะอันนี้ใครที่สนใจก็ดูประกาศในราชกิจจาได้เลยนะเดี๋ยวเขาทยอยออกมานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ